น้องเคยเห็นคลิปนี้ไหมครับ เป็นการทำข้อสอบจากมหาลัย Cambridge นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าความรู้มอต้นเนี่ยเราก็แก้โจทย์ข้อนี้ได้นะครับ เริ่มต้นจากโจทย์เขามี x กำลัง3ลบ y กำลัง3เท่ากับ 91 ให้เรา จะหา x y ครับ โดยมีการกำหนดว่า x y เนี่ยต้องอยู่ใน z ก็คือ x y เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นจากเราก็บอกว่าซ้ายมือตัวนี้เราคุ้นเคยจากสูตรมอต้นนะครับเขาเรียกว่าสูตรผลต่างของกำลัง3ถูกปะ x กำลัง3ลบ y กำลัง3อันนี้มันได้ x ลบ y คูณกับ x กำลัง2บวก x y แล้วก็บวก y กำลัง2นั่นเองนะครับ มีค่าเท่ากับ 91 คราวนี้จากนั้นเนี่ยพี่ไปพิจารณาครับ ถ้า x y มันเป็นจำนวนเต็มจริงเนี่ยจำนวนเต็มลบกันเนี่ยวงเล็บนี้ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับ เอาจำนวนเต็มไปยกกำลัง2บวกกับจำนวนเต็มคูณจำนวนเต็มแล้วก็บวกกับจำนวนเต็มยกกำลังสองเนี่ยวงเล็บหลังเนี่ยมันก็เป็นจำนวนเต็ม แสดงว่าเราต้องไปนั่งนึกเลยว่ามันมีจำนวนเต็มอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ 91 พบว่ามีฮะ1คูณ91 อันนี้ง่ายๆเลยได้ 91 เห็นป่ะ บางคนบอกพี่ติดลบ 2 ตัวก็ได้นะ ลบคูณลบได้บวก ก็บอกว่าอ่ะงั้นตัวหนึ่งเป็นลบ1อีกตัวหนึ่งเป็นลบ 91ไหมล่ะ อันนี้คูณกันก็ได้ 91 เหมือนกัน 7คูณ13 ก็ได้ 91 นะครับ แล้วก็ลบ7คูณลบ13นะครับ ก็ได้บวก 91 เหมือนกัน แยกออกมาก็มี 4 กรณีแบบนี้นะครับ คราวนี้พี่บอกให้เลยว่าเจ้าตัวเนี้ยวงเล็บหลังเนี้ยถ้าน้องไปจัดรูปดีๆนะ อันนี้ฝากไปจัดรูปนะครับ